เราเกิดข้อสงสัยหลายอย่างกับประชาชนกับเพื่อนเราที่ถูกติดอยู่ในคุก เพราะทุกคนที่อยู่ในคุกล้วนพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น
ทำไมเยอรมนีไม่ทำแบบนั้นนะ เยอรมนียึดประโยชน์ของประเทศตัวเองเป็นสำคัญ นะเขารู้ว่าไหมว่าม็อบนี้มีผู้บงการเขารู้ เพราะเยอรมนีก็กำลังเกิดการประท้วงเกิดขึ้นโควิด -19 ก็กำลังติดอย่างหนักในเฟสที่2ฝ่ายค้านก็กำลังเล่นงานเขาเหมือนกัน ทั้งเยอรมนีทั้งฝรั่งเศสกำลังเผชิญกับเหตุการณ์เหมือนกันกับประเทศไทยเหมือนกันอย่างกับแกะ เพราะมีคนใช้หลักทฤษฎีล้มล้างการเปลี่ยนแปลงการปกครองฉวยโอกาสในขณะที่ประชาชนกำลังแล้งแค้นลำบากแย่งชิงอำนาจเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้ตัวเองได้รับประโยชน์สูงสุดในการปกครอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นที่ปลดแอก นะครับหรือกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าราษฎร ซึ่งออกแถลงการออกมานะครับ4ข้อ ไปยื่นต่อสถานทูตเยอรมนีและตั้งคำถามต่อสถานทูตเยอรมนี นะครับในหลายๆประเด็น นะครับเป็นประเด็นที่ต้องยอมรับ นะครับว่าเป็นประเด็นร้อนๆที่หลายคนก็อยากจะรู้ว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงและความจริงมันเป็นอย่างไร นะฮะเพราะกลุ่มคนที่เรียกว่าตัวเองว่าราษฎร ซึ่งแสดงตัวเป็นฝ่ายซ้ายหรือกลุ่มขบวนการล้มเจ้าชัดเจนนั้นนะฮะก็ต้องการที่จะกดดันพระมหากษัตริย์อย่างที่ผมเรียนไว้ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ในส่วนของข้อเรียกร้องของเขานะฮะว่ามีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
ข้อแรกนี้คือเราต้องการที่จะทราบว่า ในช่วงที่มีการประกาศใช้ได้มีการลงนามในประกาศพระบรมราชโองการและการลงนามในพระราชบัญญัติงบประมาณ องค์พระมหากษัตริย์ของเราได้พำนักอยู่ที่เยอรมนีหรือไม่ และ เราแค่อยากให้ทางเยอรมนีได้ตรวจสอบ ว่าเมื่อวันที่ดังกล่าวนั้น ได้มีการเข้าออกประเทศเยอรมนีตามที่ประเทศไทยได้รายงานหรือไม่ ทั้งนี้ค่ะพี่น้อง ในข้อนี้ทำไมเราถึงต้องรู้ ทำไมเราถึงต้องรู้ว่าเมื่อวันที่มีการลงนาม องค์พระมหากษัตริย์ของเราได้พำนักอยู่ที่เยอรมนีหรือเปล่า เพราะถ้าหากว่าองค์พระมหากษัตริย์ของเราพำนักอยู่ในเยอรมนีในวันที่มีการลงนามนั่นหมายความว่าองค์พระมหากษัตริย์ของเราได้ใช้อำนาจอธิปไตยนอกเหนือราชอาณาจักรไทย นี่คือคำถามที่ประชาชนอยากทราบ พี่น้องคะ ต่อมาในข้อที่สอง ในขณะที่ องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 ได้เสด็จสวรรคต เป็นช่วงเวลาที่องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 ซึ่งเป็นองค์รัชทายาทในขณะนั้น ได้อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนี ซึ่งโดยกฎหมายภาษีมรดกของเยอรมนีแล้ว องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 ซึ่งเป็นทายาทผู้รับมรดกขององค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 กว่า 370,000 ล้านบาทนั้น เป็นเหตุให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรัฐบาเยิร์น ตั้งกระทู้ถามถึงการเสียภาษีมรดกขององค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 เป็นจำนวนเงินกว่า 100,000 ล้านบาท ความชัดเจนในกรณีนี้จะเป็นอย่างไร และหากองค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 จะต้องเสียภาษีมรดกตามกฎหมายของเยอรมันจะต้องเสียภาษีเป็นจำนวนเท่าไหร่ พี่น้องคะ ในข้อนี้เราเพียงแค่อยากทราบ เราเพียงแค่อยากทราบว่ากฎหมายภาษีมรดกในประเทศเยอรมัน องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 ของเราซึ่งพำนักอยู่ในเยอรมันตอนที่องค์รัชกาลที่ 9 สวรรคต องค์พระมหากษัตริย์ของเราต้องเสียภาษีตามกฎหมายเยอรมันหรือไม่อันนี้เราอยากทราบ ข้อที่ 3 รัฐธรรมนูญของเยอรมนีมาตรา 1ว่าด้วยสิทธิมนุษยชนเป็นสิ่งที่ไม่อาจล่วงละเมิดได้ นี่คือกฎหมายของประเทศเยอรมัน เป็นที่ทราบ กันดีว่าเยอรมนีเป็นประเทศที่เคารพในสิทธิเสรีภาพ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ อันปรากฏเป็นที่ประจักษ์ต่อประชาคมโลก แต่ในขณะเดียวกัน กลับปรากฏว่า องค์พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 และข้าราชบริพารที่ได้พักอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น อาจจะมีพฤติการละเมิดสิทธิมนุษยชน อาทิเช่น การซ้อมทรมาน การอุ้มหายประชาชนผู้เห็นต่างทางการเมือง รวมถึงข้าราชบริพารที่ใกล้ชิดของพระองค์เอง ในกรณีเช่นนี้ ประชาชนไทยอยากทราบว่าทางการเยอรมนีจะมีการดำเนินการตรวจสอบว่าได้มีการกระทำดังกล่าวจริงหรือไม่ และการกระทำเช่นว่านั้นเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ พี่น้องคะ เรา ปฏิเสธไม่ได้ค่ะพี่น้อง ว่าณปัจจุบันนี้ เราเกิดข้อสงสัยหลายอย่าง กับประชาชนกับเพื่อนเราที่ถูกติดอยู่ในคุก เพราะทุกคนที่อยู่ในคุกล้วนพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีความสงสัย ว่าในขณะที่พระมหากษัตริย์ของเราที่พำนักอยู่ที่เยอรมันนั้น ได้มีเหตุการณ์การละเมิดสิทธิมนุษยชนเกิดขึ้นหรือเปล่า อันนี้เราแค่อยากรู้ ว่ามีหรือไม่มี ข้อที่สี่ นอกจากนี้ยังปรากฏข่าวอีกมากมายเกี่ยวกับองค์พระมหากษัตริย์ของเรา ข่าวนี้เป็นข่าวลือที่หนาหูมากในต่างประเทศ เป็นข่าวลือที่สื่อต่างประเทศก็ต่างพากันตีข่าว นั่นก็คือเช่น การติดภาพผู้นำเผด็จการอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ในห้องพักส่วนตัวในประเทศเยอรมนี ข้อที่สองข่าวลือที่ปรากฏในสื่อต่างประเทศอีกข่าวหนึ่งนั่นก็คือทางสำนักข่าวเขาได้ใช้คำว่ามีการตั้งฮาเร็มส่วนตัวส่วนพระองค์ที่ประเทศเยอรมนี
ข้อเรียกร้องที่น่าสนใจขณะนี้ก็4ข้อสงสัยนะที่เขาอ้างว่าเป็นข้อสงสัย 1. เขาบอกว่าในหลวงเนี่ยขึ้นครองราชย์เมื่อ4ปีที่แล้ว ในหลวง วชิราลงกรณ์เลือกจะพำนักอยู่ในประเทศเยอรมนีส่วนมากโดยบินกลับมาประเทศไทยบ้างเพียง 2-3 ครั้งจริงหรือเปล่า นะฮะถ้าไปดูประกาศราชกิจจานุเบกษานะครับการประกาศราชกิจจานุเบกษานั้นการจะเสด็จไปไหนนั้นเป็นพระราชอำนาจส่วนพระองค์นะครับถึงแม้ว่าจะเสด็จไปต่างประเทศประเทศนั้นประเทศนี้ซึ่งพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทำอยู่ที่พระราชวินิจฉัยไม่ได้มีข้อต้องห้ามใดๆในรัฐธรรมนูญเลยหรือในบทบัญญัติอื่นใดในรัฐธรรมนูญของแต่ละประเทศในโลกนี้เลยนะครับนี่คือข้อแรกที่ผมอยากจะเรียนเขาถามคำถามว่าเนื่องจาก ในช่วงที่พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่9ทรงสวรรคตในช่วงเวลาที่นั้นเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10อาศัยอยู่ที่เยอรมนีณขณะนี้ยังคงอาศัยอยู่บินกลับมาประเทศไทยบ้างเพียง 2-3 ครั้งดังนั้นนะพระเจ้าอยู่หัวจะต้องเสียภาษีมรดกให้แก่เยอรมนีหรือไม่ หากต้องเสียจะต้องเสียจำนวนเท่าไหร่ นะครับไปถามสถานทูตเยอรมนี เรื่องภาษีมรดกเป็นอย่างนี้ครับภาษีมรดกเนี่ยมันอยู่ที่ว่า คำประกาศของรัฐบาลของแต่ละประเทศมรดกนั้นอยู่ประเทศไหนถ้ามรดกอยู่ประเทศไทย นะครับและพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยหรือว่าใครก็แล้วแต่อยู่ประเทศเยอรมนีถ้าเสียภาษีก็ต้องเสียภาษีในมรดกของประเทศนั้นไม่ได้ไปเสียมรดกในประเทศเยอรมนีแต่ นะครับในประเทศไทยเนี่ย มันมีข้อยกเว้นพ่อให้ลูกลูกให้หลานหลานเนี่ยจะเสียในอัตราต่ำ นะครับทรัพย์สินในอดีตที่ผ่านมาคณะราษฎรที่มีพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยทำการยึดทรัพย์สินของพระมหากษัตริย์ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นทรัพย์สินที่อยู่มาโบราณนานมาเขาบอกว่า 750,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับ เอาไปไว้ ที่สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วตั้งเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แล้วเงินส่วนนี้ไปทำการลงทุนส่วนต่างๆต่อมาในปี 2560 นะครับ ก็มีการออกกฎหมายเพื่อเอาทรัพย์สินดังกล่าวคืนไปให้สำนักพระราชวังและต่อมาก็โอนไปให้พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10นะครับก็ไม่ได้เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ไปแล้ว เรื่องของการเสียภาษีเยอรมันมาเกี่ยวข้องกับการเสียภาษีไม่เกี่ยวทรัพย์สินมันอยู่ในประเทศไทยทรัพย์สินไม่ได้อยู่ในประเทศเยอรมนีแต่ในทรัพย์สินเดิมนะของส่วนพระมหากษัตริย์ก็มีโรงแรมในประเทศเยอรมนีอันนั้นเป็นเรื่องของสิทธิ นะครับที่ได้มาการเสียภาษีก็เสียภาษีปกติเหมือนกับต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทยก็ต้องเสียภาษีปกติ นะครับไม่ได้มีการเสียภาษี พิเศษว่าอุ้ยมรดกอยู่ในประเทศไทยเยอรมนีต้องข้ามมาเก็บภาษีในประเทศไทยมันมีที่ไหนเขาเรียกสิทธินอกอาณาเขตทำไม่ได้นะตามหลักกฎหมาย นะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปนะคำถามก็คือว่า ในหลวงวชิราลงกรณ์นะฮะใช้พระราชอำนาจอธิปไตยใช้อธิปไตยขณะพักอาศัยอยู่ในเยอรมนีลงนามในกฎหมายออกคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการออกพระบรมราชโองการส่งผลต่อการเมืองหรือไม่ นะครับกรณีเหล่านี้เป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยและศักดิ์ศรีของเยอรมนีอันนำมาซึ่งความขัดแย้งระหว่างประเทศหรือไม่ตอบเลยไม่ นะครับเหมือนอะไรผมเดินทางไปต่างประเทศ นะครับผมเดินทางไปต่างประเทศและผมใช้อำนาจ นะใช้อำนาจในการปลดพนักงานเพิ่มพนักงานใส่ชื่อพนักงาน ผมอยู่ที่ฮ่องกงผมละเมิดอำนาจอธิปไตยของฮ่องกงไหม ไม่ได้ละเมิดอำนาจ นะครับมันสามารถทำได้ทำไมพระเจ้าอยู่หัวนะรัชกาลที่10ทำได้เพราะมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาใครเป็นคนเขียนท่านไกรสรตันติพงศ์เป็นคนเขียนผมเป็นคนนั่งตรวจนะครับว่าในอนาคตมันจะมีเหตุการณ์อย่างเนี้ยรู้ว่าคนจะเป็นแบบเนี้ยสักวันหนึ่งจะเป็นนั่งคุยว่าสักวันจะเป็นแบบเนี้ย ก็เลยมีการเสนอ นะครับให้มีการให้พระราชอำนาจในกรณีนี้ไม่ต้องมีการตั้งผู้สำเร็จราชการ นะครับนั่นหมายความว่าพระเจ้าอยู่หัวจะอยู่ที่ไหนก็ได้ทั่วโลกเซ็นนะ เป็นการละเมิดอธิปไตยของเยอรมนีไหม การละเมิดอธิปไตยของเยอรมนีนั้นต้องดูว่าเยอรมนีได้รับผลกระทบอะไรไหม นะฮะสมมติผมเป็นคนธรรมดานะ ไปอยู่ต่างประเทศผมออกคำสั่งนะครับให้ปลดพนักงานผมที่อยู่ในประเทศไทย เป็นสิทธิของผมใช่ไหมเป็นเรื่องของผมใช่ไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ผมเข้ามาอยู่ในประเทศฮ่องกงสมมุตินะแล้วผมบอกว่าเอ้ยผมจะแบ่งแยกฮ่องกงอันนี้ละเมิดอธิปไตย พระเจ้าอยู่หัวไม่เคยไปแบ่งแยกเยอรมนีออกคำสั่งอื่นใดในการปกครองในประเทศเยอรมนี ไม่ได้เกี่ยวกับศักดิ์ศรีไม่เกี่ยวกับเรื่องของการปกครองนะครับเป็นพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญที่อยู่ในราชอาณาจักรของไทยและสามารถกระทำได้นอกราชอาณาจักรซึ่งมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพราะอะไรเพราะรู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งมันจะมีคนพันเนี้ยคนสันดานแบบเนี้ยที่มันอยู่ดูไบจะต้องเอามาโจมตีพระเจ้าอยู่หัว เขาก็เลยเตรียมพร้อมไว้เขารู้อยู่แล้วนะ ในขณะที่ข้อที่4นะครับ ทางประเทศเยอรมนีจะให้ข้าทาสบริพารของในหลวงวชิราลงกรณ์อาจจะมีพฤติกรรมเข้าข่ายซ้อมทรมานนะครับอุ้มหายประชาชนผู้เห็นต่างทางการเมืองรวมถึงนะครับข้าราชบริพารที่พักอยู่ในเยอรมนีเคารพสิทธิเสรีภาพของมนุษย์อย่างยิ่งต่อไปหรือไม่ ประการแรก นะครับถ้าตอบตามข้อกฎหมายถ้ามีการกระทำความผิดจริง ก็เป็นเรื่องภายในประเทศของประเทศเยอรมนี ไม่ว่าจะเป็นทำร้ายไม่ว่าซ้อมไม่ว่าจะเป็นทรมาน นะครับ ถ้ามีจริงเยอรมนีเขาก็ไม่เอาไว้ละเขาคงดำเนินคดีตามกฎหมายไปละ นะครับเพราะในเยอรมนีมันมีฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวา ฝ่ายซ้ายเนี่ยเขาไม่เอาเจ้าอยู่แล้วนะเคยไปพูดในสภาด้วยซ้ำไปนะครับเพราะมีการจ้างวานจากฝ่ายซ้ายที่อยู่ดูไบเอากันแฉกันชัดๆให้บริษัทล็อบบี้ยิสต์ไปจ้าง จนสสฝ่ายขวาก็ถามว่าไอ้สสที่ไปพูดในสภาคุณไปเสือกอะไรกับประเทศเขาคุณไปยุ่งอะไรกับประเทศเขานะเขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนเนี่ยกับคุณเขาก็มาลงทุนในประเทศเราแล้วคุณไปเดือดร้อนอะไรเรื่องนี้ไอ้ฝั่งล้มเจ้าไม่เอามาพูดฝ่ายขาขวาก็ตอบกลับไม่ไปยุ่งในประเทศเขาอะ นะครับ ประเด็นก็คือว่าที่มีการกล่าวหาว่าซ้อมทรมานอุ้มหายมันเกิดขึ้นที่ไหนทราบไหมฮะ เกิดขึ้นในประเทศเขมร เกิดขึ้นในประเทศลาว นะครับ สองประเทศนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเยอรมนี เป็นความผิดนอกราชอาณาจักรเยอรมนีเป็นความผิดนอกราชอาณาจักรของไทยที่มีการกล่าวหาว่าอุ้มหายเนี่ยมันเกิดในประเทศเขมรก็ไปร้องประเทศเขมรดิขอให้เขมรจับกุมดิที่ผ่านมาเนี่ย นะวันเฉลิมเนี่ยที่บอกว่าถูกอุ้มหายไปเนี่ย นะฮะมีเคลื่อนขึ้นรถตู้ไปเนี่ยนะในกรณีที่เขาพูดเนี่ย ปรากฏว่าไง ปรากฏว่าญาติพี่น้องยังไม่แจ้งความที่เขมรจนถึงปัจจุบันเลยไม่ไปเขมรเลยนั่นคือคำตอบไงก็ไม่มีการไปแจ้งความก็ทำอะไรไม่ได้ไปร้องผ่านสถานทูตไปทำอะไรได้ นะมันต้องไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายที่นู่นถ้าเชื่อว่ามีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริง ในขณะที่แกนนำ ล้มเจ้าที่อยู่ในประเทศลาวบางคนถูกฆ่าตายบางคนตายไปแล้ว บางคนหายสาบสูญไป เหตุการณ์เกิดในประเทศไหนประเทศลาว ไม่ได้เกิดในประเทศไทย เจ้าที่ตำรวจของไทยทหารของไทยจะบินข้ามไปที่ลาวไปสั่งตั้งกรรมการสอบสวนในลาวได้ไหมไม่ได้ นะเป็นความผิดนอกราชอาณาจักร มีการบอกว่าโอ้ยมียศพันเอกใกล้ชิดพระเจ้าอยู่หัวบินไปดำเนินการอุ้ม ใครก็ไปทำกัน ใครก็ไปทำกันเขาก็แค่สร้างความสัมพันธ์กันทั้งสองประเทศนะ วางข้อตกลงทั้งสองประเทศมันก็แล้วแต่ประเทศไหนจะทำในประเทศไทย เหตุการณ์ที่เกิดหนึ่งครั้งหนึ่งก็คือสมรังสีใช่ไหม สมรังสีมีปัญหากับไทยไอ้กับเขมร แต่ปรากฏว่าฮุนเซนเนี่ยมาขอประเทศไทยขอพลเอกประยุทธ์เนี่ย นะครับบอกว่าไม่ให้สมรังสีบินลงประเทศไทยเพราะไม่งั้นอยากจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการต่อสู้ทางการเมืองจัดม็อบไว้ที่ตามแนวชายแดนปอยเปตแล้วตอนนั้นจะบุกข้ามไป พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ให้เข้ามานะฮะไม่ให้การบินไทยรับ นะฮะเป็นสิทธิ์ของใครสิทธิ์ของประเทศไทยเป็นสิทธิ์ของเขมรไหมไม่ใช่เป็นเรื่องอะไรความร่วมมือระหว่างประเทศอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นแล้วก็มีการพูดอีกไปปราศัยอีกบอกว่าเนี่ยมีการแต่งตั้งโยกย้ายคนในวังคนนอกวัง นะฮะบอกว่าคนนี้เป็นคนสายวังที่มีการข่าวลือกันเกิดขึ้นโอ้ไอ้พวกนี้ไม่รู้จักอ่านรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญนะ ฮะซึ่งรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 มีการตราเป็นครั้งแรก ว่าพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทย ไปเปิดรัฐธรรมนูญดูใครมีโทรศัพท์มือถือเปิดดูเลยฮะ อยู่ในรัฐธรรมนูญเขียนไปเลยพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทย ผมนึกบอกว่าหมวด1หมวด2เนี่ยเขารู้อยู่แล้วคนชั่วๆมีทำแบบนี้ เขาก็เลยเขียนไว้ว่ามาสักวันหนึ่งเขามองว่าไม่เกิน10 ปีเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเพราะพลเอกประยุทธ์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด และจะมีการเล่นงานถึงพระมหากษัตริย์เขาจึงช่วยกันเขียนไว้ และส่งไปให้พลเอกประยุทธ์พิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญ หลังจากที่มีการลงประชามติเพราะเป็นอำนาจของผู้ถือครองรัฐาธิปัตย์ตอนนั้นคือหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยในตอนนั้นคือหัวหน้าคสช.ในตอนนั้นก็เลยมีการแก้หลังจากมีชัยฤชุพันธ์นะฮะแก้รัฐธรรมนูญทำประชามติมาแล้วก็มีการแก้ซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะมีการทูลเกล้า เป็นพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญ เพราะการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระมุขหรือระบอบราชาธิปไตยที่ประมุขจะอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญนั้นจะต้องมีบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญชัดเจน นะครับ ทำไมล่ะในภาคปฏิบัติการในเชิงการปกครอง ยกตัวอย่างที่ทรัมป์เลยนะชอบ democracy ผมยกตัวอย่างทรัมป์เนี่ยเป็นประธานาธิบดีเป็นหลักการปกครองที่ชื่อว่า democracy หรือประชาธิปไตย การแต่งตั้งโยกย้าย บุคคล ที่ดำรงตำแหน่ง นะครับทางการเมืองดำรงตำแหน่งการคุมกำลัง ประมุขของรัฐจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเป็นคนสุดท้ายจะต้องเป็นผู้พิจารณาเป็นคนสุดท้าย รัฐบาลเปรียบเหมือนผู้จัดการสุดท้ายก็จะต้องอยู่ที่ประธานกรรมการบริษัท นะครับในประเทศคอมมิวนิสต์ก็จะมีนายกรัฐมนตรีสุดท้ายก็จะอยู่ที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นผู้ดำเนินการ เขาจะมีประธานาธิบดีไว้ตำหอกอะไร นะครับนั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้เป็นหลักการปกครองพื้นฐานคนที่ไม่รู้จักการปกครองไม่ศึกษาการปกครองเข้าใจใช้วาทกรรมนะอย่างเดียวเชื่อในภาพลักษณ์ของตะวันตกเชื่อคำโกหกซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริง เชื่อ นะบอกว่ามีข่าวลือไปถามสถานทูตเยอรมนีว่ามีข่าวลือว่ามีใน วังที่เยอรมนีมีรูปอดอล์ฟฮิตเลอร์ขึ้นมา มันแปลกเนาะแล้วตกลงมีหลักฐานไหมไม่มี นะใครว่าอ๋อไอ้ประวินว่าอ๋อไอ้สมศักดิ์ว่าอ๋อไอ้พวกนี้เป็นไงล้มเจ้าที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศอ๋อบอกว่ามีการอุ้มหายอุ้มหายเป็นใครอ๋อไอ้พวกที่เกี่ยวข้องกับพวกไทยรักไทยเดิมนะฝ่ายมีเดียของไทยรักไทยวันเฉลิมหัวหน้าฝ่ายชุดมีเดียของไทยรักไทยที่ทำสื่อออนไลน์โจมตีประเทศชาติของตัวเองอ๋อ ใคร ไอ้พวกอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่อยู่ในประเทศที่หลบหนีจากประเทศไทยอยู่ในประเทศลาวไอ้โกตีหัวหน้ากลุ่มเลดการ์ดนะครับที่ตั้งกองกำลังจะเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทย แล้วก็จะตั้งกองกำลังทำสงครามในประเทศไทยฉันจะสู้กับพระเจ้าอยู่หัวประกาศอย่างนั้น นะพวกนี้เขาปกป้องอะไรพวกล้มเจ้าสังเกตเขาจะปกป้องพวกเดียวกัน นะครับแล้วก็มีการตั้งคำถามอีกอะไรนะบอกว่ามีการซ้อมบอกว่ามีเรื่องของ อะไรฮาเลม ก็รู้สึกดูหนังเยอะไหมนะ ดูหนังเยอะไหม นะบอกมีการตั้งฮาเลมฮาเลมเนี่ยมันอยู่ในซาอุดิอาระเบียมันเป็นหนัง นะครับยุคสมัยนี้กับยุคสมัยก่อนมันโอ้โหมันผู้หญิงนอนกองเต็มมันหนังสมัยก่อนนะเว้ย นะมันไม่ใช่เหมือนปัจจุบันแล้วใครจะไปบ้าหาลงฮาเลมเหมือนแต่ก่อนมันไม่ใช่มันเปลี่ยนสภาพไปหมดแล้วนะไอ้น้องไอ้หนูดูหนังเยอะไปนะไม่รู้จักเข้าวังไม่ไปดูของจริง นะครับบางเรื่องเนี่ยมันเป็นความจริงบางเรื่องมันเป็นโดยส่วนใหญ่มันเป็นความเชื่อมันจะเป็นอย่างนั้นเหมือนจะเป็นในหนังเหมือนในหนังจักวงมันจะเป็นมันไม่ใช่ นะตื่นตื่นตื่นนะใครเป็นลูกเป็นหลานนะใครเป็นพ่อเป็นแม่ให้บอกมันตื่นนะปู่เป็นย่าบอกพวกนี้ตื่นนะไม่ใช่นะแต่ละอันนะมีข้ออ้างอิงที่ถามไปเยอรมนีตอบว่าไงผมก็ไปนั่งฟังอ๋อตอนที่แปลแปลกันไปเรื่อยไปนั่งฟังจริงอ๋อเยอรมนีก็มันสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมประท้วงจนถึงขณะนี้เยอรมนีก็ตรวจสอบและไม่พบการกระทำผิดแต่อย่างใดจบ ทำไมเยอรมนีไม่ทำแบบนั้นนะ เยอรมนียึดประโยชน์ของประเทศตัวเองเป็นสำคัญ นะเขารู้ว่าไหมว่าม็อบนี้มีผู้บงการเขารู้ เพราะเยอรมนีก็กำลังเกิดการประท้วงเกิดขึ้นโควิด -19 ก็กำลังติดอย่างหนักในเฟสที่2ฝ่ายค้านก็กำลังเล่นงานเขาเหมือนกัน ทั้งเยอรมนีทั้งฝรั่งเศสกำลังเผชิญกับเหตุการณ์เหมือนกันกับประเทศไทยเหมือนกันอย่างกับแกะ เพราะมีคนใช้หลักทฤษฎีล้มล้างการเปลี่ยนแปลงการปกครองฉวยโอกาสในขณะที่ประชาชนกำลังแล้งแค้นลำบากแย่งชิงอำนาจเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพื่อให้ตัวเองได้รับประโยชน์สูงสุดในการปกครอง นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น จึงเป็นเรื่องไม่แปลกผมตอบคำถามแทนได้เลยนะผมฟังแล้วโอ้ยพวกนี้มันถามคำถามไปเรื่อยไปถามคำถาม โน่นนี่นั่นขึ้นมาแต่คำถามแต่ละคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่เขาเล่าว่าเชื่อว่าข่าวลือว่านะสุดท้ายรู้ความจริงไหมไม่จริงนี่ผมอธิบายตามหลักกฎหมายไม่เชื่อผมอ้างอิงไปเปิดดูได้เลยนะฮะรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 เขาเขียนว่าอย่างไรมาตราไหนนะครับไปตรวจสอบได้เลยนะครับว่าราชกิจจานุเบกษาเขาเขียนว่าอย่างไรประกาศว่าอย่างไร ไปอ่านดูไปหาดูแล้วจะเข้าใจ นะครับ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่ผมนำเสนอเนี่ย เป็นเรื่องจริง ความเชื่อมาก่อนความจริงมาทีหลัง วิธีเอาชนะความเชื่อก็ต้องเอาความจริงมาพูดความจริงคือความจริง ความจริงมีสิ่งเดียว พึงเอาชนะคำมดเท็จด้วยการพูดความจริง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แล้วก็อาจจะโกรธกัน ว่าทำไมพระเจ้าอยู่หัวพูดการเมือง ความจริงพระเจ้าอยู่หัว ไม่มีสิทธิ์นะ ความจริงพระเจ้าอยู่หัวก็เป็น คนไทยคนหนึ่ง มีสิทธิ์และเสรีภาพ แต่ว่ามีรัฐธรรมนูญที่บังคับ มีรัฐธรรมนูญบังคับแต่ละท่านทุกคนทุกคนก็มี รัฐธรรมนูญบังคับจะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญทั้งนั้น จะเป็น ทูตจะเป็น รัฐมนตรี จะเป็น ตาสีตาสาใครก็ตามก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญพระเจ้าอยู่หัวก็อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แต่มี ในรัฐธรรมนูญว่า ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพ ก็พูดได้ อย่างนี้ก็ขอถือสิทธิเสรีภาพภายใต้รัฐธรรมนูญที่จะพูดอย่างนี้ ถ้าอยากจะเอาโทษก็เอาโทษได้ ลองไปหาข้อหา แล้ว ก็ยอมรับว่าจะมี ก็จะยอมฟังข้อหาต่างๆอันนี้เป็นวงเล็บ แต่ว่า
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็นร่มโพร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยไทย บุญ ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไพรฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยพระไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระบุญญาเกริกฟ้า ไกล พระทรงเป็น ร่มโพ ร่มไทรศูนย์รวมใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี ผู้บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญงามตระการเคียงขัตติยะไทย อุ่น ไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมาให้ฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทยเธอไทยพระผู้ในถวายใจ จากบุตรี